สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาออกแบบ Seamless Pattern กันนะคะ ค่ะ ให้เราไปตั้งค่าที่3x 3นิ้วนะคะ ก็จะได้หน้าต่างออกมาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส้มจะทำการ import รูป rainbow น้องรุ้งนะคะ เข้ามาเพราะว่าได้ออกแบบเรียบร้อยแล้ว ก็คือก็จะ copy แล้วก็เอามาวางไว้เลย เพราะว่าตอนนี้เราก็คือจะทำการสอนเป็นการทำ seamless นะคะ นะตอนนี้คืออันนี้ก็คือเป็นรูปที่ import เข้ามาแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการจัดเรียงน้องรุ้งของเรานะคะ ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็ส่วนไหนที่เกินเนี่ยเราก็ค่อย copy หรือว่า clipping mask อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือส้มจะทำการจัดเรียงไปก่อน ก็จะทำให้มันไวขึ้นเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าอยากจะได้ลายแบบไหน อยากจะให้อยู่ในลักษณะแบบไหนนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็คือขอให้แบบเต็มสักหน่อยนึง ออกแบบให้แบบให้มันเหมือนกับแพทเทิร์นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ หลังจากที่เราออกแบบ แล้วก็ชอบลายที่เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเหมือน repeat ก็คือการ copy ฝั่งส่วนที่เกินออกมาให้ไปอยู่ฝั่งทางขวามือนะคะ โดยการที่เราคลุมนะคะ Object นะคะ
แล้วก็ไปที่
transform move นะคะปึ๊บ หลังจากนั้นให้ทำการตั้งค่าโดยตัวข้างบนสุดเนี่ย เพราะว่าเราทำเป็น 3 นิ้ว ก็คือตั้งค่าเป็น 3 นะคะ ส่วนตรงกลางก็เป็น 0 นะคะ แล้วก็ duration ก็คือ 3 เหมือนเดิม แล้วกดตรง copy นะคะ มันก็จะทำการ copy มาทางฝั่งขวามือของเรานะคะ โอเค พอมันอยู่ทางขวามือแล้วเนี่ย วัตถุบางตัวมันยังไม่แมทช์กัน เราก็คือสามารถขยับให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขยับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชอบหรือว่าพอใจนะคะ ข้างบนก็เหมือนกันนะคะ เราจะเอาข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่าง โดยที่เราจะทำเหมือนกันก็คือใช้ตัว object transform แล้วก็ move นะคะ ก็จะเปลี่ยนจากข้างบนก็จะเป็น 0 ตรงกลางเป็น 3 แล้วก็ 0 นิ้วนะคะ แล้วก็ copy อีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้เราได้ตัวฝั่งขวามือแล้วก็บนล่างเซตแล้วนะคะ เราจะมาทำการเหมือนกับขยับไอ้ตรงกลางนะคะ ให้มันดูแบบไม่เกิดช่องว่างห่างกันมาก ก็คือจัดเรียงตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็คือไม่ให้มันมีสเปซมากมายนะคะ อันนี้ส้มก็จะทำเป็นแบบน้องรุ้งนะ ทำหลายๆขนาด เล็กกลางใหญ่ก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้เมื่อเราทำการจัดเรียง ตามที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ background กันนะคะ โดยที่เราจะเลือกสี background นะคะ ไปเลือกที่ตรงสี่เหลี่ยม rectangle นะคะ แล้วก็ลากคลุมตามนี้เลยนะคะ ตามที่ส้มทำให้ดู แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ send to back นะคะ ก็เลือกสี background ไปเลยค่ะ สี จะเอาสีอะไรก็ได้เนาะ ขอให้เป็น คือเราสามารถกลับมาเปลี่ยน สีได้นะคะ อันนี้ส้มก็จะออกสีแบบจางๆเลยเนาะ เพื่อที่จะให้สีรุ้งเนี่ยมันเด่นขึ้นมานิดนึง ค่ะ เสร็จแล้วก็จะทำการ Copy โดยการที่กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เหมือนที่เคยสอนไว้นะคะ Ctrl F ก็คือเหมือนกับ Copy ชิ้นงานตัวเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาไว้ข้างบน แล้วก็กดทำการ Clipping Mask นะคะ ค่ะ หลังจากได้ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิด Swatch ขึ้นมานะคะ เปิดหน้าต่างขึ้นมา แล้วเราก็ทำการลากไปนะคะ ลากไปไว้ทางขวามือได้เลย ทีนี้เราจะมาลองดูกันว่าเป็นแพทเทิร์นหรือยัง โดยการใช้ เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็วาดไป แล้วก็กดตรง swatch นะคะ ก็จะยังเป็นรูปแบบที่มีช่องว่างอยู่ ให้ดับเบิลคลิกที่ตรง swatch นะคะ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมา เห็นไหมคะ เราก็เลือก Side Tie to Art นะคะ ค่ะ มันก็จะได้ตัวแพทเทิร์นที่ ลากยาวมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็ทำการกด done เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นในแบบสี่เหลี่ยมที่เราต้องการ เราสามารถลองลากได้ดูนะคะ โดยการที่กลับไปกดตรงสี่เหลี่ยม นะคะ แล้วก็ลาก นี่ มันก็จะมาตามที่เราลากเลยค่ะ อันนี้คือแบบแพทเทิร์นง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปอัปเดตงานขายลงที่ Redbubble หรืองานแพทเทิร์นต่างๆได้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างที่ส้มเอามาแนะนำเฉยๆ เราสามารถปรับดัดแปลงหรือออกแบบงานที่เราตั้งใจจะทำขายได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ลองหัดทำลองใช้โปรแกรมดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ